เที่ยวอิตาลี 8 วัน 5 คืน เมืองที่เต็มไปด้วยศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ศาสนา และวัฒนธรรมต่างๆ มากมาย ใครที่ชอบทานอาหารอิตาเลียน ต้องลองมาชิมพาสต้าเส้นสดสูตรดั้งเดิมที่นี่ ตบท้ายด้วยไอศกรีมเจลาโต้ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็มีให้คุณกินตลอดทางเลยทีเดียว เราจะพาไปเที่ยวณกรุงโรม เมืองที่เก่าแก่สุดคลาสสิกที่แรกเลย กลุ่มโรมันฟอรัม อดีตศูนย์กลางทางด้านการเมือง ศาสนาและเศรษฐกิจของอาณาจักรโรมัน แล้วก็ไปชมมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ แล้วก็พลาดไม่ได้กับน้ำพุเทรวีที่ใครๆก็ต้องมาโยนเหรียญขอพรให้ได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีก แล้วก็แวะมาเช็คอินที่โคลอสเซียม อดีตสนามกีฬากลางแจ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคโรมันได้ว่าเป็นหนึ่งใน
จัด
7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกด้วย แล้วนี่หอเอนเมืองปิซ่า หอระฆังสูง 8 ชั้นรูปทรงเอียงๆ ที่ต้องแวะมาถ่ายรูปเช็คอิน บอกเลยว่าเขาใช้เวลาสร้างเกือบ 200 ปีเลยนะ แล้วก็ไปล่องเรือกอนโดล่าที่เมืองเวนิส ดินแดนแห่งความรักและสายน้ำที่สวยงาม แล้วไปย้อนตำนานแห่งความรักที่เมืองเวโรนาที่บ้านเกิดของโรมิโอและจูเลียตที่เชคสเปียร์ใช้เป็นฉากในบทละครอันลือชื่อของโลกจบทริปสวยๆก็ต้องแวะไปที่มิลานมาละลายซับกันช็อปกันแบบจุกๆ กับเมืองแฟชั่นระดับแนวหน้าของโลก ในงบแค่นี้บอกเลยว่านี่แค่น้ำจิ้มนะ ใครอยากไปเที่ยวยุโรปในงบสบายกระเป๋า ก็ต้องทัวร์ Quality Express เลย ใครอยากให้พาไปชมประเทศไหนคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังจ้า